สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน ตัวที่ชื่อว่าฐานข้อมูลนะครับ ซี บี อาร์ โอ ดี ยู Data Management นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ ระบบฐานข้อมูลของ ซี บี อาร์ โอ ดี ยู นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเปิดบน เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะเปิดใช้งาน บนแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับ เราก็สามารถทำได้ หลากหลายรูปแบบนะครับ ตามความสะดวกของแต่ละท่าน ทีนี้นะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยเข้าใช้งานนะครับ อาจจะเรามี คิว อาร์ Code ให้นะครับ ลองสแกนดูนะครับ แล้วลองเข้าไปใช้งาน หรือสำหรับคนที่มีลิงก์ของ ตัว ซี บี อาร์ โอ ดี ยู Data Management แล้วนะครับ หรือระบบฐานข้อมูล ของ ซี บี อาร์ โอ ดี ยู นะครับ ก็สามารถที่จะ ลองคลิกลองพิมพ์เข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ลอง search และค้นหาดูนะครับ นี่คือหน้าแรกนะครับที่เราจะเห็นเมื่อเราทำการเปิด นะครับ โดยใส่ ยู อาร์ แอล ที่ชื่อว่า ซี บี อาร์ โอ ดี ยู Management นะครับ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะแสดงแสดงหน้าแรกนะครับ ให้พวกเราเห็น นะครับ ในหน้าแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกอินเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล และระบบฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็จะมีการใส่ username นะครับ ซึ่งคือตัวนี้ ครับ username username ได้มายังไงครับ ก็คืออสำหรับท่านที่ ได้ส่ง ชื่อแล้วก็อีเมลนะครับมา ให้กับแอดมินหรือคนที่ดูแลระบบนะครับ ได้ทำการเพิ่มข้อมูลของท่านนะครับ ลงไปแล้วมันแล้วท่านก็จะได้ตัวที่เรียกว่า username นะครับ หรือบัญชี ในการเข้าระบบฐานข้อมูล นะครับ แต่ละท่านก็จะใช้บางท่านอาจจะใช้เป็นชื่อนะครับตามด้วยตัวเลข หรืออาจจะใช้เป็นอีเมลนะครับ อันนี้ซึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าใคร ให้ข้อมูลอะไรมานะครับ เสร็จแล้วตัวที่เป็นรูปกุญแจด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ที่ชื่อว่าเป็น password นะครับ ซึ่ง password แต่ละท่านก็สามารถปรับแก้ให้เข้ากับ ข้อมูลหรือ สิ่งที่ท่านได้กำหนดไว้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ เรา เข้า username password เสร็จแล้ว นะครับ มันก็จะมีตัวตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า stay sign in นะครับ ให้พวกเราติ๊กหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมีการสาธิตให้ดูนะครับ พอกด stay sign in หมายความว่าคือเราจะให้ข้อมูลตัวนี้เวลาที่เราเข้าหน้าเว็บไซต์หรือ หน้า แท็บเล็ตหรือมือถือนะครับ มันก็จะเซฟไว้ให้เรา user password นะครับ ในการใช้งานครั้งต่อไปได้นะครับ พอได้มาแล้วกด sign in นะครับ